มาดูกันว่าใครที่นั่งหน้ากระจกทุกวันนอสองชั่วโมงเพื่อแต่งหน้า แต่ยังรู้สึกว่าสวยไม่เท่าหน้าสดวันนี้เราจะมาแต่งหน้าที่ทั้งคงความเป็นธรรมชาติของผิวคุณ และให้ความรู้สึกโปร่งสบายแบบไม่ใช้แป้งแต่ก่อนแต่งหน้าก็ต้องเตรียมผิวให้ดีเพราะวันนี้รองพื้นจะทดสอบสภาพผิวของเราอย่างมาก อืม วันนี้เราจะใช้ครีมหน้าสดแทนรองพื้นของเรา ครีมหน้าสดนี้ใช้ยากมาก เพื่อให้ได้ลุคเหมือนวันนั้น เราจะใช้มันอีกครั้งวันจะยากมาก และยังมีความรู้สึกเหมือนลดน้ำหนักไม่เสียรู้สึกว่าตัวเองจะเว้นว่างในวินาทีถัดไปคุณต้องการคอนซีลเลอร์ที่มีการปกปิดค่อนข้างดี และไม่ให้ความรู้สึกหนักแป้งมาก ต้องปกปิดจุดบกพร่องที่เห็นได้ชัดของเราเช่นไฝพวกนี้ ไม่ต้องปกปิดอะไรเลยเก็บความรู้สึกธรรมชาติของเราไว้แต่จุดนี้ต้องปกปิดไม่อย่างนั้นจะดูเหนื่อยล้าจากนั้นใช้ปลายแหลมของพัฟแตะเบาๆในบางจุดเพื่อเกลี่ยให้เรียบเนียน ดูใกล้ๆแล้วรู้สึกว่าผิวของเราดูดีมากเรามาใช้ contour stick ที่เก็บสีนี้กัน เริ่มจากแตะเบาๆที่ปลายจมูกสองครั้ง บริเวณสันจมูกใช้มือของเราเกลี่ยให้เรียบเนียน สังเกตคนที่มีดั้งจมูกสูงตรงบริเวณสันจมูกมักจะมีเงาชัดเจนเราก็แตะเพิ่มเล็กน้อยที่สันจมูก หน้าผากก็สามารถแตะได้เล็กน้อยแก้มก็เช่นกันสีนี้แดงมากจริงๆบนใบหน้าของฉันเมื่อคุณแตะๆแล้ว ถ้ารู้สึกว่ามันเข้มเกินไปสามารถใช้พัฟกดขอบให้เบาลงได้ไม่ต้องใช้เยอะใช้เพียงเล็กน้อยแล้วไฮไลท์ไปที่หางตา ใช้แค่นิ้วมือแตะเกลี่ยก็ได้ปลายจมูกก็สามารถแตะได้เล็กน้อย โอเคสำหรับการเซตเมคอัพฉันจะใช้แป้งฝุ่นที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนักใช้แปรงปัดเพื่อเซตแบบนี้ จะไม่ทำให้รู้สึกว่ามีแป้งหนาเกินไปเทแป้งฝุ่นลงในฝาแล้วใช้แปรงจุ่มแป้งให้ทั่ว ต้องใช้ทีละน้อยๆหลายครั้งเพื่อเซตสามารถเซตที่หน้าผากได้ ถู ทาที่ดวงตา ไม่ต้องเซตให้ดูสว่างมากเกินไปจะทำให้ผิวของเราดูไม่เหมือนมีแป้งเริ่มจากหัวคิ้วก่อน และวาดแสงคิ้วออกมา ปัดให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช้สีเข้มเพิ่มความลึกเล็กน้อยแค่เพิ่มเบาๆก็พอ หางคิ้วไม่ต้องชัดเจนเกินไปใช้แป้ง contour เพิ่มเงาจมูกให้เข้มขึ้น เน้นที่เบ้าตาและปลายจมูก ด้านข้างยังคงดูสะอาดไม่มีเส้นแบ่งควรใช้ทีละน้อยแต่หลายครั้ง เพื่อไม่ให้ดูสกปรกส่วนอื่นๆ เราจะใช้ไฮไลท์แบบและปกปิดขอบเหล่านี้ และทำให้ปลายจมูกของเราดูสว่างขึ้น ต้องไม่มีรูปร่างที่ชัดเจนสำหรับดวงตาเล็กๆแบบนี้เราควรเลือกแบบที่ดูเป็นธรรมชาติไม่เห็นลวดลายชัดเจน จากนั้นยังสามารถทำให้ดวงตาของคุณดูใหญ่ขึ้นได้สำหรับการแต่งตาเราจะใช้ palette อายแชโดว์ของ บา อี จองโดยเริ่มจากผสมสีนี้กับสีนั้นบนเปลือกตาบนแล้วเกลี่ยให้พ้นเปลือกตาบนควรทำให้เรียบง่าย และไม่มีเส้นขอบที่ชัดเจนขนตาบนไม่จำเป็นต้องดัดเพียงแค่ปัดมัสคาร่าและต้องระวังไม่ให้เป็นขาแมลงวัน ปัดลงจากเปลือกตาของเรา ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแบบใบการมีตาสองชั้น ก็ยังคงสำคัญตอนนี้รู้สึกว่าด้านนี้เหมือนเพิ่งตื่น ส่วนอีกด้านเหมือนยังไม่ตื่นสำหรับ blush on เลือกสีส้มๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนนมข้าวโอ๊ตทาบริเวณโหนกแก้ม จากนั้นปัดเข้ามาที่กลางหน้าสามารถเพิ่มได้อีกนิดหน่อย แต่ต้องระวังไม่ให้มีเส้นแบ่งถ้ามีเส้นแบ่งให้รีบใช้พัฟเกรดบริเวณขอบให้เรียบใช้สีที่ออกส้มๆปัดที่หางตาตำแหน่งนี้ทุกคนมีอยู่แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็แค่ทำให้มันเข้มขึ้นใช้สีน้ำตาลธรรมชาติ เพื่อทำให้ตำแหน่งนี้เข้มขึ้น นิดหน่อยก็พอแล้วอย่าให้มีเส้นแบ่งแค่ปัดเบาๆก็พออย่าทำให้เข้มเกินไปนะ ส่วนอายไลเนอร์ที่ใต้ตาให้ใช้สีอ่อนๆเบาๆ อย่าบอกว่าของฉันไม่อ่อน ดูของฉันสิ ตอนนี้เปรียบเทียบกับการใช้มือแตะไฮไลท์เล็กน้อย แล้วตบลงบนมือของเราจากนั้นใช้มือของเราวางที่ตำแหน่งนี้ แล้วแตะลงไปจากนั้นเติมฟังก์ชันเล็กน้อยที่ตำแหน่งนี้ ให้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมชาติใต้ตาของเราเอง อืม ด้านนี้ก็เติมนิดหน่อย เพิ่มความสว่างเล็กน้อยที่มุมตาใต้ตาต้องใช้แปรงแตะอายแชโดว์เล็กน้อยแล้ววาดจากตำแหน่งนี้ ให้มันเบลอออกเล็กน้อย เพิ่มความเข้มของเสียงเรียด คุณดูคอทางหน้าเกินไปฉันจะใช้แปรงคอนซีลเลอร์นี้ปกปิดมันหน่อย ดังนั้นเราจะเพิ่มความเข้มของการ contour ที่แก้มสามารถเพิ่มความเข้มให้กับไฟบนใบหน้าได้อีกชั้นหนึ่ง เพิ่มความสว่างตรงกลางนี้หน่อยนะตอนนี้เราทาลิปสติกเสร็จแล้วปากจะดูแปลกๆใช้พัฟแตะแป้งเล็กน้อยแล้วกดขอบให้เรียบ รู้สึกแข็งกระทะ ตัวหน้า ท่อเพื่อกัดชัน ล็อกอินสตีน